สวัสดีครับร้านกรนะครับ เป้มาใหม่นะครับ มีสีเดียวนะครับ รอบนี้มีสีเดียวตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ ก็ ใบใหญ่เลยนะครับ ใหญ่สุดแล้วนะครับ ใหญ่สุดแล้วของ backpack นะครับ ก็เดี๋ยวผมขอ 3 นาทีนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ให้ลูกค้าได้ไปดูว่า ผมมีสินค้าอะไรบ้าง ดูที่ไหน แล้วก็โปรโมชั่นลดราคาซื้อที่ไหนนะครับ ก็ 3 นาทีนะครับ เดี๋ยวลูกค้ารู้อยู่แล้วก็กด double click ไปเลยนะครับ สวัสดีครับวันก่อนนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อสินค้าหรือไม่ก็อยากดูรุ่นอื่นเพิ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าทุกแบบนะครับ 70 แจ็คนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ Made in Japan นะครับ ก็ไปที่ Line นะครับ กดเพิ่มเพื่อนนะครับ ปกตินะ ค้นหานะครับ ก็เป็นไลน์ส่วนตัวของลูกค้านะครับ กดเพิ่มเพื่อนนะครับ ก็เอ้ยไม่ใช่โทษกดค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ @kron นะครับ KRON นะครับ ก็คือชื่อร้านผมเลย at นะครับ มี at ด้วยนะ KRON นะครับ แล้วก็กดค้นหานะครับ แล้วลูกค้าก็กดเพิ่มเพื่อน เสร็จแล้วก็กดแชทนะครับ จะมาหน้านี้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นแผนที่ร้านนะครับ กดไปได้เลย กดปุ๊บ มันจะนำทางมาให้เลยนะครับ อยู่คลอง 1นะครับ ออกจากฟิวเจอร์มาแล้วนะครับ เป็นแผนที่ใน Google นะอย่างเงี้ย ผมอยู่อยุธยานะ กดนำทางปั๊บ นำทางมาให้เลยนะครับ อยู่หลังฟิวเจอร์นะครับ ต่อมานะครับ ก็เป็น YouTube เป็น Shopee กดไปจะเป็น Shopee ผมเลยนะครับ เหมือนกัน Shopee นะ เดี๋ยวผมจะให้ดู โทษที Shopee มาละนะครับ ลูกค้า ลูกค้า โปรโมชั่นนะ โปรโมชั่นอยู่ตรงนี้นะ เลื่อนขึ้นมานิดนึง นี่คือโปรโมชั่น จะเป็นโค้ดส่วนลดของ Shopee ให้นะครับ ผมจะลงไว้ให้เรื่อยๆนะครับ กดตรงนี้นะครับ หมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่นะปุ๊บ เหมือนกันผมไปแยกอัลบั้มไว้ให้เหมือนกันแบบนี้เลยนะครับ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น แวนเวิร์นะครับ วิทยาให้หมดนะครับ จะได้ดูง่ายๆนะครับ แล้วก็ Facebook IG นะครับ แผนที่ตรงนี้ เอ้ย อัลบั้มกดเลยครับ กดปุ๊บนะครับ ถ้ามีโปรโมชั่นมันจะขึ้นตรงนี้เลย มีโปรโมชั่นให้ นี่คือ Line นะครับ ตรงนี้คือลูกค้าเลื่อนตรงนี้ก็ได้ แต่ไม่ต้องเลื่อนก็ได้ เพราะว่ามันหาไม่เจอมันเยอะ มันมีเป็นพัน มันมีเป็นพันๆนะครับ นี่คืออัลบั้มแยกนะครับ เลื่อนได้นะครับ เห็นไหม กระเป๋าคาดอก กระเป๋าสะพายข้าง ดาว 70 นะครับ พวกนี้ก็เป็นแฟชั่น พวกรันสตาร์ มูฟ อะไรพวกนี้นะ CX คลาสสิก แจ็ค แล้วก็แวน แวน 3 อัลบั้มเลยนะครับ กดตรงนี้นะครับ เล็กๆนะ กดเลยปุ๊บ นี่คืออัลบั้มแยกเหมือนกันอีกแล้วนะครับ กระเป๋าเป้ หมวกนะครับ แจ็คญี่ปุ่นนะครับ นี่คือญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ สมมุติว่าผมเอาแจ็คญี่ปุ่นปุ๊บนะครับ เลื่อนเลยครับ เลื่อนมาปั๊บ นี่คือญี่ปุ่นนะครับ อ่ะสมมุติว่าเอาไทม์ไลน์อ่ะปุ๊บนะครับ ดูรูปไม่พอเลยขอรูปอยากจะขอรูปเพิ่ม จะกดทักไปหาแอดมินไม่ต้องขอครับ เลื่อนครับ YouTube เลย
สวัสดีครับ ร้านกรนะครับ
อ่ะแล้วก็กดตรงนี้นะครับ สมมุติว่านะ สมมุติลูกค้าอยากจะสั่งใช่ไหมครับ อ่ะกดตรงนี้นะครับ กดปุ๊บนะครับ กดคำว่าสั่งซื้อทีหนึ่งปุ๊บ มันจะมีเบอร์ขึ้นมา เลยว่ามีของไหม ถ้าไม่มีคือหมดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <coughs> ตัวนี้เป็นเป้นะครับ เป้ backpack นะครับ ผ้า 900D นะครับ ก็ผ้าเหมือนผ้าทั่วไป ผ้า canvas ทั่วไปนะครับ เป็นไซส์ใหญ่สุดของ Converse นะครับ คือมันจะมีใหญ่กว่านี้นะครับ แต่เป็นอันนั้นเป็นพวก 2,000 กว่าบาท จะเป็นพวกเดินทางป่าอะไรพวกนี้นะครับ เดินภูเขาอะไรพวกนี้นะครับ แต่สำหรับพวกเป้พวกนี้คือใหญ่สุดแล้วนะครับ backpack นะครับ เดี๋ยวจับทรงแป๊บหนึ่งครับ ตัวพวกนี้ขายดีขายได้เรื่อยๆนะครับ โทษที อ่ะก็สีดำมีสีเดียวนะครับ เป็นสีพิเศษนะครับ ตรงโลโก้ Converse ตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวนูนขึ้นมานะครับ เป็นตัวนูนเป็นสกรีนเป็นตัวนูนขึ้นมานะครับ เป็นสกรีนตัวนูนนะครับ แล้วก็ตรงนี้โลโก้นะครับ จะเป็นยางนะครับ จะเป็นยางตัวนูนเหมือนกัน สีขาวจะเป็นตัวนูนขึ้นมา ทรงพวกนี้ขายดีเพราะนะครับ เพราะว่ามันมีใส่ขวดน้ำได้ด้วยสองข้างนะครับ ข้างซ้ายและข้างขวานะครับ มันเลยทำให้ตุงนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ใหญ่โตมโหฬาร ส่วนมากเนี่ย body เนี้ย backpack ที่1,000 กว่าบาทอะมันก็คือเหมือนกันเนี่ยครับ คือเปลี่ยนโลโก้ เปลี่ยนลายไปนะครับ บางทีก็เพิ่มช่องเพิ่มขึ้นมานะครับ บางตัวก็ตรงข้างนี้ไม่มีนะครับ สองข้างไม่มี ไปเพิ่มช่องข้างหน้าแทนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มาดูกันช่องแรกนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นซิปนะครับ จะเป็นซิป จะเป็นซิปนะครับช่องโล่งๆนะครับไม่มีช่องเพิ่มนะครับ ข้างในจะโล่งๆนะครับก็เต็มพื้นที่ตรงนี้เลยนะครับ ก่อนหน้านี้อีกใบหนึ่งที่เป็นหนังโอ้โหนะโคตรสวยเลยหนังมันจะนิ่มๆมากนะกันน้ำนะสวยมากนะครับก่อนหน้านี้ยังมีอยู่นะยังมีอยู่ไม่กี่ใบนะครับ body นี้เลยแต่เป็นหนังนะครับ body เลยแต่เป็นหนังนะครับข้างหลังนะครับเหมือนเดิมนะครับข้างหลังเป้ทุกใบจะมีการกระแทกนะครับพวกใส่โน้ตบุ๊กอะไรพวกนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นการกระแทกให้นะครับ ปิดก่อนลูกค้ามันแสบตาตัวนี้การกระแทกนะครับแล้วก็ตรงสายนะครับจะเป็นนวมเหมือนกันนะครับจะเป็นนวมนิ่มๆนะครับ การกระแทกให้เหมือนกันนะครับสายเหมือนเดิมปรับได้นะครับ เป้ปรับง่ายนะครับดึงมาปุ๊บปรับแล้วนะครับ งัดนี้ขึ้นไปก็ปรับแล้วนะครับเป้เนี่ยปรับง่ายนะครับ แล้วก็จะมีที่ถือให้นะครับเหมือนเดิมทุกใบจะต้องมีที่ถือ ช่องนะครับช่องข้างใน <coughs> เหมือนเดิมนะครับเป้ทุกใบนะครับที่1,000 กว่าบาทนะจะมีตัวโฟมชั้นหนึ่งชั้นคือการกระแทกเพื่อใส่โน้ตบุ๊กนะครับตรงนี้อย่างหนาเลยนะครับแล้วก็การกระแทกข้างหลังอีกชั้นหนึ่งนะครับเป็น2ชั้นนะครับ เป็นโฟมวัสดุเดียวกันความหนาพอๆกันกับข้างหลังนะครับ ก็ข้างหลังก็จะมีโลโก้ Converse ทุกใบนะครับแล้วก็เป็นผ้าสีดำเงาเงาเป็นลายน้ำของ Converse จะมีคำว่า Converse เล็กๆเล็กๆเล็กๆพวกนี้นะครับเป็นลายน้ำของเขาตัวนี้ก็เป็นตีตุ๊กแกเปิดเพื่อเอาโน้ตบุ๊กใส่เข้าไปได้นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้เลยนะครับ จะเงาเงาเห็นไหมผ้าจะเงาเงานะครับ ต่อมาอันนี้คือข้างหน้านะครับ ข้างหน้าจะมีตะข่ายช่องตะข่าย2ช่องนะครับช่อง มันจะแบ่งครึ่งนะครับลูกค้า แบ่งครึ่งช่องบน1ช่องช่องล่างอีก1ช่องนะครับเป็น2ช่องนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นซิปนะครับ ตัวนี้เป็นตะข่ายเห็นไหมลูกค้านี่1ช่อง โทษที เนี่ยมันงอไม่ค่อยได้ นี่คือ1ช่องคือครึ่งหนึ่งครึ่งใบแค่นี้นะครับแล้วก็ข้างหลังข้างล่างเนี้ยอีก1ช่อง เป็นตะข่ายเหมือนกันลูกค้าเห็นไหมเป็นตะข่ายเหมือนกันเดี๋ยวผมหาซิปก่อนนี่ อ่ะ เห็นไหมลูกค้าอีกหนึ่งช่องนะครับนี่คือหนึ่งช่อง ข้างบนนี้หนึ่งช่อง นะครับข้างล่างนี้อีกหนึ่งช่อง เป็นตะข่ายนะครับเหมือนกัน แบ่งครึ่งนะครับแบ่งครึ่งครึ่งบนกับครึ่งล่างนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ โอ้ ข้างหลังก็โล่งๆมีหนึ่งช่องใส่โน้ตบุ๊กนะครับข้างหน้าก็ สองช่องแยกนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับลูกค้า มาดูขนาดกันนะครับขนาดก็ส่วนมากก็พอๆกันนะครับสูงนะครับสูงนะครับ สูง17นิ้วนะครับ17นิ้ว อ่ะได้อยู่17นิ้วนะครับ สูงนะครับสวยเลยนะครับ แต่ผมพูดตรงไอ้หนังก่อนนั้นเนี่ยสวยกว่านี้นะครับสวยมากนะครับ เดี๋ยวมีรูปไหม หนังมันจะเป็น มันเป็นทรงนี้เลยลูกค้าแต่เป็นหนังมันเนี่ย มันจะแบบหนังมันจะนิ่มละเอียด อย่างที่ผมบอกนะลูกค้าคือกระเป๋าเนี่ย มันมีเหมือนกันเนี่ยแต่แค่เปลี่ยนลายเข้าไปเอง ในระดับราคานี้นะ1,000 กว่าบาทเนี่ย ถ้า890ก็จะไม่มีข้างๆจะไม่มีช่องหน้ามีช่องข้างในช่องเดียว เหมือนพวกเป้นักเรียนนะครับ <coughs> อันนี้ ตัวนี้นะครับมีดามกลมนะสวยมากตรงนี้หนังมันจะนิ่มเลยนะ หนังมันจะนิ่มมากนะครับขนาดนี้เลยนะครับ ขนาดนี้เลย อ่ะ สูงนะครับ17นิ้วนะครับกว้างนะครับกว้างนะครับ กว้าง11นิ้วนะครับ11นิ้ว ใช่ป่าวะ8 9 10 11ประมาณนี้11นิ้วนะครับกว้าง11นิ้วนะครับ ไม่รวมข้างๆที่เปิดออกมานะ แค่นี้นะครับแค่ขอบนี้11นิ้ว นะครับ ลึกนะครับลึกคือใส่ของได้นะครับลึกคือใส่ของได้นะครับ6นิ้วนะครับ6นิ้ว ใช่6 นิ้ว 6 นิ้วรวมข้างหน้านี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะประมาณ5 นิ้วนะครับ อีกนี้อีกนิ้วหนึ่งนะครับ นี่อีกนิ้วหนึ่งนะครับ เป็น6 นิ้วนะครับ ก็สวยดีลูกค้า ก่อนหน้านี้สมัยก่อนอ่ะ ก่อนโควิดหลายปีนะ อยู่ประมาณ 1,200 1,290 1,390 นะครับ เดี๋ยวนี้ไอ้ตัว 1,290 กลายเป็น 1,490 แล้วนะครับ ขึ้นมา ตัวนี้ 1,390 นะครับ 1,390 บาทนะครับ ก็ลองดูนะครับ ชอบก็ สั่งได้เลยนะครับ ก็มีที่ LINE กับ Shopee นะครับ Shopee ก็อาจจะมีโปรโมชั่นนะครับ ต้นเดือนกลางเดือนตลอดเลยสิ้นเดือนนะครับ เดี๋ยวนี้ใครๆก็ซื้อ Shopee หมดแล้วนะครับ ดีสำหรับลูกค้าแต่ร้านค้าไม่ดี <laughs> เพราะว่าอย่างเงี้ย ผมโดนหักเงินไปเนี่ย ประมาณ150คือเสียให้ Shopee 150 ประมาณ 10% เกือบ 10% บางทีก็ 10% กว่าก็มีนะครับ อย่างพวกมอที่ติดมอเนี่ย ใน Shopee ที่เป็นมอหรือว่าใน Lazada ที่เป็นมอเนี่ย อันเนี้ย ไม่ไหวนะครับ เสีย 15% บวก VAT อีก 7% เยอะมากนะครับ คือ มันก็เหมือนเสียค่าที่ในห้างเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับ แต่คนซื้อเยอะนะครับ เพราะว่าลูกค้าซื้อผ่อนกับ Shopee เยอะมากที่สุดแล้วที่ผมรู้มานะครับ ก็ อายุ 20 ปีขึ้นไป 20 ปีบริบูรณ์นะครับ ก็ไปผ่อนกับ Shopee ได้เลยนะครับ อย่างนี้ก็ผ่อนอยู่ 300 มันผ่อนอยู่ประมาณ6 เดือน 6 เดือน 12 เดือน แล้วแต่ลูกค้าเป็นคนคิดนะครับ อย่างเงี้ยผ่อนไม่กี่บาทนะครับรองเท้าเนี่ยผ่อนก็300 กว่าบาท 400 กว่าบาทต่อเดือนนะครับ ง่ายๆ Shopee มันถึงขายดีนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นลดราคาก็มีนะครับ โปรโมชั่นเยอะนะครับ โปรโมชั่นเยอะใน Shopee เนี่ยนะครับ โปรโมชั่นเยอะมาก จะเป็นมอ จะเป็นร้านโคตรคุ้ม จะเป็นส่งฟรี จะเป็นโค้ดลับ โอ้ มีเยอะมากนะครับ ลูกค้าลองศึกษาดูดีๆนะใน Shopee เนี่ย <coughs> บางคนซื้อลดเกือบพันก็มี ผมไม่รู้ไปเอาโค้ดมาจากไหนอ่ะ ในเมื่อ เก็บ coin อีกนะครับ เยอะมากนะครับ ลองศึกษาดีๆนะครับ ใน Shopee เนี่ย Lazada เนี่ย มันมีอะไรเล่นได้เยอะสำหรับลูกค้านะ คุ้ม มากนะครับ แต่อย่างที่บอกร้านค้าก็โดนหักเปอร์เซ็นต์เยอะนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ลูกค้าสนใจทักมาได้เลยนะครับร้านเปิดทุกวันส่งของทุกวันนะครับ ก็ผมฝากด้วยนะครับ มีอะไรดีๆก็จะมานำเสนอให้เรื่อยๆนะครับร้านก่อนนะครับ สวัสดีครับ